มันกูมาเป็นความจริงของนางสุรี บอกมันไปลูก
อ้าวต่อพร้อมแล้วค่ะพี่น้องมาเตยล่าบัดนี้ จากสุดท้ายแล้วค่ะ เบิ่งเบิ่งอีเมลเรามาถ่า ถ่าถ่ายรูปพอนะ มากหลายมวลหลายแล้ววะแม่สาม สามคนสามแม่ มาถ่าถ่ายรูป
บอกความจริงกับฉันผิดไปเลย ว่าฉันนั้นคือลูกของพี่
อู้มือนี่ชุดแดงค่ะชุดหมอลำมือนี่ ชุดสีน้ำเงิน ชุดสีน้ำเงิน มีการเมียนเมืองกอง สีแดงสวยมาก อุ้ยหนาว หนาวได้พี่น้องหนาว
องค์ชายลง มาบัง อ้อยเอาพนัง นกแก้วเนาะ ไปใส่สุดไหนกันหน่อยกับบอกตาสี
อันความหวังก็ได้ สิ สิ
ตอนแรกตอนแรกท่าสีฟ้า อ่าก็เลยเขียวต่อ
สีเหลืองอ่ะดิเธอมันสีเหลืองบ่
ว่า
คือว่าเมีย เธอสีเหลือง
บ่มักเขาบ่มักสีแดง
สิพาพี่กับบ่ ดึง ก็เลยเฝ้าแต่งงาน เอาตื่นไปดิ
แก้มฮักแก้มเนี่ยหกโมงเลยแม่นี่แหม่หกโมงเช้าเลยเด้นี่
เอามันอ่ะมื่อนี้เขาเหรียญอันนั้นเนี่ย ก็เลย เอา ชา อียาสี
วันนี้เปิดเหมาเหมากลุ่มปิดวันแรกนะคะ เป้าเหมานะพี่น้อง เออนั่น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 โอ้ยไปแน่ ไปแน่เขาควักเอาแล้วนะนะ
องค์ชายน้อ
มีมือ มีมือลึกลับควัก
งอภัย
มีมือลึกลับควักเอา
ลา
เป็นแมว
สุรี
ได้หน้าเดียว ว่า ตะอ่อน
ที่ปกปิดบังผัว ย้อนเหตุผล
นู่น นู่นนี่นั่น
วันนี้คือหนาวมาก ประมาณสิบแปดองศาสิบเก้าองศา อยู่ใน ท้อง ของพนา
เอา
ไม่อยากใจหนังสอบ
พูดได้ปะล่ะ
เกิดกับเพื่อน ใจหน่อยสุดเลยนะ
น้ำหนาวหรอ
เสด็จพี่
ภูเขาได้นั่นมันบอกภูเขา
ที่เสด็จพี่บอกว่าให้มาเรื่องกันมา
ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าสร้างหอดมุกข่อยแม่
เนี่ย
เบาน้ำเบาน้ำสร้างมุกข่อย
เอาบ้านนี่ฟังลำดีอยู่
บอกกันเลย
แม่ขอโทษนะ ที่แม่ปกปิดความจริงกับเจ้ามาโดยตลอด พ่อที่แท้จริงของเจ้า โอ้ ก็คือองค์ชายกฤษดานะลูก
ฉันรู้ บักชายคิด มึงเห็นหรือยัง นี่คือความจริง
นาสุรี นาสุรี เรื่องนี้มันเป็นความจริงเป็นบนาสุรี พี่รักเจ้านะนาสุรี ไม่ยังเธอทำมาแบบนี้นาสุรี
เอาแล้ว
แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะนาสุรี ที่พี่ทำให้เจ้า มันไม่มีความหมายเลยนะนาสุรี เสียแรงที่เราหลับ ความจริง นาสุรีพี่ พี่รักเจ้านะนาสุรี เราเป็นครอบครัวเรานะนาสุรี แต่ไม่รู้ว่า
มึงหยุดบ้าได้แล้วบักชาคิด
มึงถอยออกไปเลย
บักพวกเนรคุณ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เมืองที่นี่นะ ขอเชี่ยวไข่กฤษดาเป็นผู้ครองราชย์แทนพ่อ ส่วนมึงหมดสิทธิ์
บ่มีทางเลย เมืองเมืองนี้เป็นของกูคนเดียว เมืองไม่ได้เป็นของกูคนเดียวเว้ย เสด็จแม่พระเจ้าค่ะ ในที่สุดของฉัน ก็ทำสำเร็จแล้วมันเจ้าค่ะเสด็จแม่
พี่น้อง
มึงหายไป
ในช่วงนั้น ท้องฟ้าซึ่งบ่มีเมฆเพราะเมฆฝน
บ้านของกูไอ้เมืองของกู
ก็เกิดเสียงปีเรียงฟ้า หลานของข้าที่ได้รับในตอนนั้นสาเหตุพี่น้อง
ไปห้องอย่างน้ำปืน
ฉันคิดลูก ฉันคิด
ควงแขนดูซอ
คือเป็นแบบนี้ลูก ฉันคิดลูกพ่อ เป็นเจ้าสิสัวไปก็ตามสั่ง พ่อยังรักเจ้า กับคือสามีของพ่อ ฉันคิด ลูก เสียงปรบมือสดๆในการแสดงแน่พี่น้องครับปรบมือดังๆเป็นกำลังใจ ให้นักแสดงเจ้าบทบาทปีนี้ประชันบทบาทประชันลีลากับนิทานเรื่องแรงบุญเอามาฝากเมื่อตอนพี่น้องจบบริบูรณ์มื้อนี้ตอนแรกว่าสิล่ำบ่จบเห็นพี่น้องตั้งอกตั้งใจฟังนิทานก็เลยบืนจนจบจนแจ้งซึ่งจริงๆแล้วนะฮะเมื่อเดินทางไกลไปอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ครับบัดนี้สิเตยสั่งเตยล่าเงี้ยวๆให้พี่น้องได้ป้อนอีกยกสุดท้ายก่อนสิหนีจากกันครับขอกราบนมัสการขอบพระคุณพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อพระครูที่เมตตาลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยคณะกรรมการท่ายกท่ายิการวมถึงคณะกรรมการผู้นำชุมชนพี่น้องชาวหนองบัวทุกครอบครัวนะครับอำนวยความสะดวกดูแลลูกหลานอย่างอบอุ่นตั้งแต่วินาทีแรกที่เดินทางมาถึงขอบคุณคณะแม่ครัวเด้อครับขอบพระคุณหลายๆรวมถึงเจ้าหน้าที่พิทักษ์สันติราษฎร์เจ้าหน้าที่ตำรวจทุกท่านทุกหน่วยทุกนายครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำที่นำชมการแสดงตั้งแต่ต้นจนจบบอนใดผิดพลาดการแสดงใดบ่ถือบ่ควรคำบอกคำจากริยามารยาทของลูกหลานบนเวทีต้องขอกราบประทานอภัยพี่น้องทุกทุกท่านบอนใดดีให้พี่น้องเอาไปย่องเติมบอนใดบ่ดีพี่น้องแนะนำเพื่อลูกหลานได้ปรับปรุงแก้ไขให้ถูกอกถูกใจพี่น้องในโอกาสต่อไปหวังว่าสิมีบุญวาสนาได้กลับมาหาพี่น้องบ้านหนองบัวอีกปีหน้าเด้อแม่ <laughs> ยอดปัจจัย หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม บาทครับพี่น้องอนุโมทนาบุญพี่น้องทุกท่านทุกคนครับสุดท้ายขอให้พี่น้องโชคหมันร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนบ่เก็บบ่จนค้าขายร่ำรวยขอให้มีเงินล้านเงินสิบล้านในกระเป๋าถูกหวยทุกงวดเด้อสาธุ
สา
โอ้ยขันเบาเรื่องเลขนี่เป็น เป็นเมื่อยเนาะ <laughs> โดยเฉพาะหมอลำเอา
อ่า แค่นี้ก่อนนะคะพี่น้องค่ะไปเตยล่าน้ำกันเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สาวบัวตูมเด้อพี่น้องเด้
เริ่มต้นจากผมก็แล้วกันครับ ว่าน้องมีรักเดียวครับ
ออย่าลืมกดติดตามเพจสาวบัวตูมมารับใจเกินร้อยเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณค่ะ
ราคาเก่าเพียง